เปิดวาร์ปพ่อค้าแม่ค้านักศึกษาณงานเกษตรแฟร์ปี หกแปด สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซน M นะคะ เป็นโซนร้านค้านิสิตค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีพ่อค้าแม่ค้าขายอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อยูมิค่ะ
ค่ะ เปิดวาร์ป ไอ จี ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ W H Y Y U M I I ค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนที่ร้านบูธ เอ็ม สอง นะคะ ขายเฉาก๊วยนมสดค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย น้ำอัดลมไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
ชื่อยูมิค่ะ
ชื่อเฟย์ค่ะ
ชื่อฮอตครับ
ยี่หวาค่ะ ลูกหยีค่ะ น้ำหวานค่ะ
พุจีบค่ะ
กันค่ะ
ค่ะ เปิดวาร์ป ไอ จี ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ Y U M I จุด I L ค่ะ
Lost in Fay ค่ะ L O S T I N F A Y underscore underscore ค่ะ
T S K H O T underscore ครับ
underscore Y I H W A ค่ะ ยิงหัวใจ U ค่ะ Y E E S S U A J I I U ค่ะ
N A M W A N R R D ค่ะ
P P U T J E E B ค่ะ
K K P C Y ค่ะ
ได้ไหมเอาให้หมด ภูรีครับ P P P H U R I I ครับ
ชื่อเพียงอค่ะ I G P P P underscore P W ค่ะ
ชื่อน้ำอิงนะคะ I G I N G จุด S U T I D A ค่ะ
ชื่อปานันนะคะ P A N A N O N L Y ค่ะ
แล้วก็ K U Cheerleader ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ขายเป็นของทอดแล้วก็มีน้ำอัดลมหวานๆด้วยค่ะ ก็อยู่เป็นโซน เอ็ม สี่ นะคะ ชื่อร้านว่า Hot Cheer ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากร้าน Hot Cheer ของชมรม เค ยู ซี แอล ด้วยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดินไม่ได้ค่ะแป๊บนึง <laughs> คนเยอะมาก
อ่ะไป
สวัสดีค่ะ
ยัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อบีมค่ะ B จุดนานิตาค่ะ N A N I T A ค่ะ แล้วก็ underscore ค่ะ เอามาขายกำไล handmade ค่ะ สั่งทำได้นะคะ
คนคนเยอะมากเลยอ่ะบูธนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเขาขายอะไรกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
ชื่อพีพีค่ะ
ชื่อเมธครับผม ชื่อออยครับ
ชื่อเฟรมครับ ชื่อออดี้ครับ
ชื่อนานาค่ะ
อ่าร้านร้านเราจะขายเป็นเอ่อมีไอติมมะม่วงเบานะครับผมแล้วก็มีตัวมะม่วงเบาคลุกจะมีคลุกจะมีเป็นกะปิกับไม่มีกะปินะครับผมสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ตัวไอติมของเราเนี่ยแกะได้ไหม
แกะได้แกะได้แกะได้
ตัวไอติมของเราเนี่ยนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยเขาเรียกว่าไอติมอะไรนะ
ไอติมซอเบตมะม่วงเบา
ซอเบตก็คือลูกค้าสาสามารถใส่พริกเกลือได้ครับผมถ้าแบบจะทานก็จะได้แบบว่ารสชาติที่แปลกใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ
ใส่ใส่ใส่ทำไมใส่ทำไม
ภาพไงภาพไงไม่ไม่ไม่ เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ นะครับผมก็บูธเราอยู่ตรงหน้า เค ยู Home เอ็ม สิบเก้า นะครับผม
ครับผม
ใช่เราเปิด เก้า วันเลย
ชื่อร้าน
เบาไหม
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 หนึ่งสองสาม
เบาไหม เบาไหม
ถ้าเกิดพี่มาพี่อยากซื้อพี่ขอให้พวกผมร้องเพลงประจำร้านได้พวกผมร้องให้
ใช่
ร้องเพลงร้องเพลง
เดี๋ยวร้องเพลง ไม่ได้
อะไรวะ มึงของคนคิดเอง
ไม่ไม่ไอ้มัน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 คิด
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน อะไรไอติมมะม่วง
ไม่ใช่ที่ว่า
ร้องยังไงวะ
ร้องจริง
ร้องเพลงว่าเออสามสิบห้าบาท
พี่เดี๋ยวพี่มาพรุ่งนี้ได้ไหม ผมเราไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบห้าบาท
มา
สามสิบห้าบาท
อ่ะ
สามสิบอ่ะ
สามหนึ่งสองสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาท มะม่วงเบามะม่วงเบามะม่วงเบาสามสิบห้าบาทมะม่วงเบาสามสิบห้าบาท มะม่วง
มะม่วงเบา
ผมจำไม่ได้ผมขอโทษผมจำไม่ได้
ไม่ร้อง
แค่นี้
คนสองคนนี้ไม่ร้องเลย
อ่าค่อยๆมาแล้ว
วิธีกินด้วยสอนวิธีกินด้วย
อร่อย
อร่อยมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
ชื่อแบมค่ะ
ชื่อแอร์ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่าข้าวปลูกงานะคะ เป็นขนมพื้นบ้านของทางภาคเหนือค่ะเอ่อ น้องก็จะทำมาจากข้าวเหนียวกับเอ่องาขี้ม่อนค่ะ ก็เอามาตำรวมกันแล้วมันจะเป็นเหนียวๆแล้วก็เอามาย่างมันจะคล้ายๆโมจิค่ะ ใช่แล้วก็การ ทำก็จะมีสองแบบคือการย่างกับการทอดค่ะ แล้วก็เอามาราดกับนมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ขายอยู่ตรงโซนนิสิต เอ็ม ยี่สิบสาม ค่ะอุดหนุนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
สปายค่ะ บัวค่ะ พันค่ะ อยู่เศรษฐศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์
มาขายวาฟเฟิลฮ่องกงค่ะโซน M สามสิบเอ็ดค่ะ
อยู่หน้า เค ยู Home ค่ะ มีสี่หน้า มีชาเขียว โอริโอ ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะ อร่อยทุกรสเลยค่ะ
อันที่หล่นนั้นหรือเปล่าไม่ใช่
นี่ค่ะ มีหลายเมนูให้เลือกเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูแน่นอนค่ะ ไส้จุกจนทะลักออกมาทางนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ดูน่าอร่อยจริง ๆนะคะ เพราะว่าเหลืออันสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ กลับไปนอนแล้วค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยถ้าคนมาวันอื่น
ถ้าคนมาวันอื่นนะคะ ฝากบูธ เอ็ม สามสิบเอ็ด ไว้ด้วยนะคะ อยู่ที่หน้า เค ยู Home ค่ะ ตรงแบบใกล้ๆสี่แยก
ค่ะเดี๋ยวมาเจอเลยค่ะ ใช่ค่ะ ทางร้านเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่มาที่เกษตรแฟร์เลยค่ะ อย่าลืมมาแวะบูธเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลับบ้านแล้วเว้ยพรุ่งนี้เรียน
เย้
ชื่อนิสาค่ะ
ชื่อท็อปครับ
มินชี่ค่ะ
ปูเป้ค่ะ
พลอยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะพวกเรานะคะขายสตรอเบอรี่นมสดนะคะ มีทั้งแบบปั่นแล้วก็ไม่ปั่นนะคะ อยู่ เอ็ม สองสามหก ค่ะ ชื่อร้านว่า Pink Paradise ค่ะ ราคานะคะเริ่มต้น สามสิบเก้า บาทค่ะ
มีท็อปปิ้งแล้วก็ไม่มีท็อปปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีวิปครีมด้วย
ใช่ค่ะ อร่อยอร่อยมากค่ะ ต้องต้องมาลองนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
ชื่อแทนค่ะ
ก้านใบครับ
ฟิล์มค่ะ
ภูผาครับ ชื่อหินครับ
วันนี้ขายโกโก้นะคะ มีเมนูเดียวค่ะ มีโกโก้ธรรมดาแล้วก็โกโก้วิปครีมนะคะ สี่สิบห้า บาท ห้าสิบห้า บาทค่ะ แวะมานะคะ
โกโก้ไหมคะโกโก้ไหมคะโกโก้วองโก้โกโก้วองโก้โกโก้ร้านเราอร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นนี่อยู่ครับ ช่วยกันปลดหนี้นะครับ
แต่ใส่เสื้อเศรษฐีนะคะ
เมื่อวานแล้วไงเมื่อวานแล้ว ซื้อซื้อยังซื้อแล้วนี่ ซื้อไปแล้ว
ณตอนนี้นะคะสบตาใครไม่ได้เลย เป็นคนสวยทุกร้านเลยนะคะ
ส
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อสตรอเบอรี่มรกตเหมียวเหมียวคือครับ
ชื่อหนูค่ะ ชื่อดัตค่ะ
ค่ะ
สั้นๆเลยเหรอ
ไม่เป็นไร
โปรโมทร้านหน่อยค่ะ วันนี้มาขายอะไรคะ
วันนี้นะครับผมเราจะมีเป็นชาไทยชาใต้นะครับผมชามาเลเซียครับผมโค้กครับผม แล้วก็ทีเด็ดครับผม ไก่ครับผม ไก่ทอดโรงเรียนครับบูธ เอ็ม สิบ ครับผมรักช้างไทยนะครับผม ชื่อร้านว่าช้าง yes ครับผม
อ๋อ มาจากชมรมรักช้างไทยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่ขอโค้กแก้วหนึ่งแล้วกัน
ได้
กินชาไทยดี
ชาไทยอร่อย
อร่อยมากครับผม
ที่หนึ่งในเคยู
แล้วเดี๋ยวเอาเอาชาไทยแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ครับผมใส่ชีสไหมครับ
เอาใส่ค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับรอสักครู่นะครับ
ช่อง nutwarp ค่ะ TikTok IG Facebook YouTube มีหมดเลยค่ะ
ชื่อนี้เหมือนกันชื่อนี้เหมือนกัน
ชื่อ nutwarp ทุกช่อง
พี่จะลงไหมคลิปนี้หนูจะไป
ได้ได้น่าจะปีหน้าโอ้ยหยอกหยอกเกษตรแฟร์หกเก้า ลงก่อนเกษตรแฟร์หกเก้าหนึ่งวัน
เอาไม่หมดแล้วพี่ปีละครั้งปีปีละครั้งต้อง
ไม่หมด
ยังละหนึ่งยังละหนึ่งไปเรื่อย
แต่แบบหลังอย่างนี้พี่ตรวจเบาหวานยาวๆเลยนะ
ไปถึงข้างหลังก็อิ่มพอดี
จะกลายเป็นอันนี้แล้วนะคะพีทอีแหลก
พีนี่แหละ
ต้องเป็นช่องอะไรนัดอีแหลกแล้วนะคะ เพราะว่าจะกินทุกร้านเลย
ไม่ใช่นะนี่แหละนะเป็นไตแหลก
ไตอีแหลก
ยึดช่องกูไปเลยมีมีมีร้านไหนน่าสนใจที่แบบว่าไปเปิด
ร้านนี้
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 พอแล้วเราขายร้านเราเยอะแล้ว
ร้านนี้ค่ะ
พอแล้ว
นี่น่ากินมากเลยค่ะ
Insert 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 จริงเหรอครับ กินแล้วยังไงนะ
กินแล้วแรงตายได้เลยค่ะ
คนนี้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 
แคมหนึ่งใจครับชาใต้ครับชาใต้
เฮ้ยไม่ใช่
อร่อย อร่อย อุ้ยสบสบตาใครไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ ค่ะชื่ออะไรกันบ้างเหรอคะ
ชื่อแตงกวาค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็มาขายงาน handmade ลูกปัดแล้วก็มีผ้าโพกมาขายค่ะ เป็น handmade เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นเชือกค่ะ เป็นกำไลแล้วก็สร้อยอะไรอย่างเงี้ย
บูธเท่าไหร่
เอ็มเจ็ดแปดค่ะ
ขอบคุณครับ
อร่อย
ยังไม่ยังไม่
อร่อย
ยาวๆนะกูว่า
ใช่ ดูดแก้วหนึ่งก็พูดได้ที่หนึ่งค่ะ
ของปะ
เบส เบส สวัสดีค่ะบังเอิญเจอเพื่อนนะคะ
ใคร มึงใครเนี่ย
ชื่อเบสค่ะ
เปิดวาร์ป ไอ จี ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะไว้เนาะ
M Y B O O V E S T
คือมันยาวเกิน
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
มากับใคร
มาคนเดียว
จริงเหรอ
มาเรียนเหรอแล้วก็มาต่อเหรอ
ไม่มาเองคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงอื่นไหมคะ มาสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าแต่เบสเดินมาพอดีก็เลยยิงเลย
งงเออ
พี่นัตตาดีว่ะ เคยขายไหมเคยมาขายอยู่งานนี้ไหม
ไม่เคยแต่ว่าเพื่อนที่คณะมาขาย
เฮ้ยเบสเรียนเกษตรเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ เอาไม่บอก
เอ้า
อ้าวไม่รู้เหรอ
จำไม่ได้
เขาเขาเขียนไว้เต็มหน้าไอจีเขาเรียน
เขาเรียนหลายที่เขาเรียนหลายที่
เออเออเออใช่เรียนหลายที่
โอ้ยเดี๋ยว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 มันมันไม่ได้โดนคนเดียวนะคะเขาว่าเรียนหลายที่โดนมาเลยโดนมาเลย
เมื่อวานกินลอดช่องมาอยู่ตรงโซนตรงแถวพระพิรุณอร่อยมาก
แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกันตั้งแต่อยู่ขอนแก่นกี่ปีแล้ววะขอนแก่น
มีมี
โอ้พี่ไม่เจอเบสตั้งแต่ขอนแก่นเลยปะ
สมัยยังอ้อๆอยู่นะคะ สมัยสาวๆ
ใช่โซโซซ่าเออยังยังเรายังเนียนอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
เขาชื่อใบบุญค่ะ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
แมงกะพรุนผัดหมาล่าค่ะ ก็คือจะมีไซส์ S กับไซส์ L ไซส์ S จะ สี่สิบเก้า ไซส์ L หกสิบเก้า ค่ะ แล้วก็จะมีอิตาเลียนโซดาเป็น สาม รสชาติค่ะ เป็นสตรอเบอรี่แอปเปิลแล้วก็บลูฮาวายค่ะ มีขายเป็นแบบเซตด้วยนะคะ แบบว่าถ้าเป็นเป็นเซตก็จะเป็นไซส์ L กับน้ำแก้วหนึ่งค่ะแปดสิบเก้า บาท เอ็ม สิบเจ็ด ค่ะ หน้า เค ยู Home ค่ะ อยู่ติดกับ เค ยู Home เลยค่ะ
มาก็เจอกันได้ที่นี่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ชมรมสาธารณสุขค่ะ
หรอ
ใช่
นึกว่าชมรมแมงกะพรุนไม่มีใช่ไหม
เนี่ยไปทาง
ตรงนี้จะเป็นส่วนชมรมหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
แต่ถ้าไปข้างในก็จะเป็นนิสิตข้างหน้าหน้าจะเป็นชมรมมากกว่า เพราะเขาจะให้สิทธิ์ชมรมก่อน
มหาลัยมีกี่ชมรมอ่ะ
เยอะมากค่ะมัน เกินเกินเกินสี่สิบ
อ๋อโอเคเราปีอะไรกันละ
ที่สามค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
กลับมาแล้ว
ขอโทษด้วย
พี่คนนั้นแล้วแล้วแล้วคุณคุณแล้วคุณคุณ
ซื้อแล้ว
กลับมาทำซื้อ
เมื่อวานซื้อแล้วไง
เมื่อวานนี่เรื่องวันนี้
พี่พี่เป็นอันนี้ภูมิแพ้วันนี้
เหรอแพ้มะม่วง
พอก่อนพอก่อน ไก่ชิกมากเฮ้ย
ชื่อแพนกวินค่ะ
พุทโธค่ะ ชื่อเกรซค่ะ
เอครับ
มีแต่คนชื่อไอจียาวๆนะคะวันนี้
บูธของเราจะเป็นบูธของชมรมม่วนใจนะคะบูธของชมรมภาคเหนือใช่ค่ะ ก็จะเป็นไอติมกะทิค่ะ แล้วก็จะมีลอดช่อง แล้วก็ทับทิมกรอบด้วยนะคะ แล้วก็จะมี on top ด้วยค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
บูธ M ที่ ยี่สิบ ค่ะมาเจอกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มันมีมันมีอะไรตรงประมงซีฟู้ดนะเป็นร้านอาหารใหญ่
ใหญ่ๆเลยแบบอาหารทะเล
อ๋อไอ้ตรงที่มีทางเข้าไง
ใช่ จะเป็นแบบร้านใหญ่ที่สุดร้านใหญ่ที่สุดในงานเกษตรแฟร์ค่ะ
เพราะว่า
เพราะเป็นงานของคณะประมงก็คือคณะของเรา
โอเค
ไปกันต่อค่ะ
นี่ค่ะมาดูก่อนได้นะคะ
อ่ะ
อันนี้เป็นตัวดังมอเกษตรเลยนะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะใน TikTok ยอดวิวเยอะมากห้าแสนเลย
อ่ะไป ห้าแสน
เหรอคะ
ใช่ค่ะ มีน้องน้องชมสุดาเอาไปรีวิว แล้วก็ยอดวิวอ่ะห้าแสนหกแสนวิว แล้วคนมาตามเต็มเลย
โอเคอ่ะ
แล้วก็จะมีตัวใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อไอรินค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ อันนี้เป็น soft cookie ค่ะคือ ดังมากในมอเกษตร ขายดีมากๆ ตัวดังคือตัว small biscoff ค่ะตัวนี้ ยอดขายแบบดีมากๆเลย แล้วก็จะมีเป็นตัวใหม่ค่ะ ตัวใหม่คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Red Velvet Cream Cheese ค่ะ ตัวนี้จะมาแค่เกษตรแฟร์เท่านั้นเป็นแบบ special มากๆ บูธอยู่ เอ็ม ยี่สิบสอง ค่ะ จะเป็นร้านบัวลอยเจ้าเพื่อนยากแต่เนี้ยคือ collab กับเอ่อทางมีอีคาเฟ่ค่ะ ก็เลยได้เอาตัวน้อง soft cookie มาขายด้วย ใช่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เบสซื้อแล้วเบสซื้อแล้ว
นี่ เสียหายเจอพาแวะหมดอ่ะวันเนี้ยสักสองพันอ่ะเอาอยู่อยู่
ไม่ปกติกินอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้อุดหนุนจริง อันนี้อุดหนุนจริง ปกติกินอะไรครับ
กินแต่อันนี้แหละ
รสอะไรรสอะไร
small ไอ small biscoff
สวัสดีค่ะ
น้องครับ
ร้อนไหมคะ
ร้อนครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรนะครับ
อังเปา
เปา
ชื่ออังเปา
โอ้ยเพิ่งผ่านตรุษจีนมาด้วย
เปิดวาร์ป ไอ จี ให้หน่อยได้ไหมคะ
เปา
เล่นตัวเล่นตัว
โอเค ไม่เป็น
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย